ชีวิตเนี้ยพลีได้เพื่อเลร็อก เลร็อกความมันของชีวิตชนิดไม่เรียบ
เพียงเรามองตากันก็รู้ว่าเรานั้นเป็นไง
ผมชอบคนนอนดึกอ่ะ
ชอบเพื่อนช่างคิดด้วย เพื่อนอ้วนๆเนี่ยใจดีนะ เพื่อนกันก็ต้องมั่นใจ
ต้องมั่นใจ
ซึ่งกันและกัน กับความรู้สึกที่หายไป ลองให้โอกาสเพื่อนดูสิ ลอตเต้เพื่อนคู่ปาก
We will go together. We will go wherever. We will go whenever. We will go forever.
Honda Wave รถสี่จังหวะสำหรับครอบครัวรุ่นใหม่
ไม่เคยมีภาพยนตร์เรื่องไหนที่ทำให้คุณรู้สึกได้เท่านี้
ตัวหนังเนี่ยเต็มไปด้วยความรู้สึกและก็อารมณ์
ประทับใจมากเป็นหนังไทยเรื่องหนึ่งที่ซึ้งมาก
หนังลงตัวมากเยี่ยม
ฝันติดไฟหัวใจติดดิน ภาพยนตร์ที่จะตรึงอารมณ์คุณด้วยความเข้มข้น พิสูจน์ใจคุณเอง
เยี่ยมยอดมากครับ
ประทับใจมีคนร้องไห้เหมือนเรา
วันนี้ทุกโรงทั่วประเทศ อาร์ เอส Film ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม Carol Nice and Easy เพิ่มเสน่ห์สีผมสวยด้วยวิธีง่ายๆ
วันนี้
Gang four
พลิกกระแสครั้งใหญ่ของวัยรุ่น ยกพลขึ้นบก ประกาศแสนยานุภาพเพลงเต้นมันยกกำลังสี่
Gang four
โอม อาร์ต บี ซิดดีกเทปและซีดียึดทุกแผงวันนี้ อาร์ เอส Promotion นมเปรี้ยวดัชมิลสดใสด้วยพลังสร้างสรรค์
ลูกป่วนมาเจอกับลูกซึ้งก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
Hey baby, you know, I like you.
มีเธอคนเดียวในหัวใจ อยากบอกไว้ว่าเธอคือคนที่สำคัญ
ชอบลูกซึ้งอุตลุดของ เจ อาร์ Boy ซิกาซ่าวันนี้ อาร์ เอส Promotion ปอมชิปมันฝรั่งแท่งทอดกรอบรสชีสและรส sour cream ปอมชิปอร่อยได้
นี่ค่ะพี่คุณละขับขวดค่ะ คุณละขับขวดนะคะ
ครับครับ
สักหน่อยไหมครับ
บอยไม่ดื่มค่ะ บอยไม่ดื่ม บอยไม่ดื่มค่ะ
คูลคลับ รสชาติแท้ๆของผู้หญิงโดยเฉพาะ
เช้าวันจันทร์นี้ไปชมวิศวกรสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ที่สามารถสร้างบ้านของพวกเขาจากวัสดุธรรมชาติด้วยวิธีอันสลับซับซ้อนจนแทบไม่น่าเชื่อในรายการโลกน่ารัก เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องเจ็ดสี
มัมเปิดหรือพี่เขาเปิด
ผมเปิดดีกว่าให้เขาดูไปเลย